ได้ข่าวว่ามีรถจากต่างประเทศมาแต่งวันนี้จะซิ่งแค่ไหนไปดูกันดีกว่าครับ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
Runstock TV อีกแล้ว
เจอกับพวกเรา
ครับ คันนี้มาไกลจากต่างแดนครับ ลาว
โอ้โห
จะเต็มทะเบียนสวยด้วยนะ 7777
มาจากลาวด้วยคันนี้ก็มาจาก
โอ้ย
จังหวัดอะไรนะพี่
ยากเลยครับ <laughs> ยากยากมาก
แฟนคลับจากลาวช่วยบอกด้วยนะ
ครับเนาะ
มาพิมพ์บอกด้วยนะว่ามาจากไหนนะ คันนี้ก็ ถือว่ามา
ครับ
อัปเกรดเยอะเหมือนกัน
ใช่ เพราะตอนแรกลูกค้าเขาเสนอมาว่าอยากทำแค่เครื่อง แต่ไงไม่รู้
อ๋อ
สุดท้ายสุดมาก ก็จบชุดหน้ากันสะบัด โอ้เต็มอะเต็มระบบ
โอ้โห ชุดใหญ่
จริง
ใช้คำว่าชุดใหญ่
เนาะไล่จากด้านหน้าไปเลย อ่ะเจลุย
มา คันนี้ที่
ที่เห็นเด่น
เปลี่ยนแปลงเห็นชัดๆเลยสีทองเด่นสง่า
ๆ ครับ
คันนี้ก็เป็นชุดหน้าจาก Runstock นะครับจะเป็นชุด front end kit ยกทั้งแผงคอ Triple T เนาะ ลากมาจนถึงขาจับใช่ขาจับปั๊มขนาด108ตัวนี้ก็สามารถใส่กับบังโคลนเดิมได้เลย
ตีน ครับ
คันนี้ก็
เต็มระบบอ่ะ
เนาะ
สวย
เพราะเราเซ็ตสปริงตามน้ำหนักคนขี่ด้วยผมว่ามันคือของมี
ได้ครับ
warranty อ่ะ2 ปีแล้วสามารถติดตั้งอะไรอย่างเงี้ยผมว่าคุ้มมาก
ครับ เนาะ
ก็คือกล้าเล่นกล้าอะไรได้เลย
ใช่และที่ขาดไม่ได้ก็น้องไฟเลี้ยวบาจา ไฟหน้าบาจา
ใช่ครับ
ก็
ก็
เป็น step อยู่แล้วที่ต้องแต่ง
ใช่ เพิ่มความทัศนียภาพในการมองเห็น
ครับ แล้วก็ลามขึ้นมาตุ๊กตาก็เป็นเคล้าตัวใหม่นะ รู้สึก เคล้าตัวใหม่จับกับจอ Dyno Jet เนาะที่ลูกค้าอยากได้เป็นตัวจอใหญ่
ครับ อ๋ออันนี้ก็มาติดตั้งระบบเครื่อง
ก็ให้ ครับ
กับเราตัวนี้เป็น stage อะไรครับ
ทำแคมเป็น 475G Full Set
อืม
แกบอกว่าแกอยากได้เสียงเดินเบารอบเดินเบาเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยเสนอเป็น SNS ไปเนาะ
ซึ่งทางเราก็มีแคมให้เลือกหลายเบอร์มากหลายแบรนด์
โอ้แล้วแต่ชอบเลย แล้วแต่ชอบ
ตัวนี้ก็พี่นวมจัดให้ไปเน้นเสียง
ครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีคลิปเสียงให้ดูด้วยครับ
ครับ แล้วก็นอกจากเสียงที่เปลี่ยนแล้ว performance ในการขับขี่ก็เปลี่ยน
ครับต้นมาแน่นอน ต้นจัดถ้าเกิด SNS นะ
ใช่ครับเพราะว่า เพราะว่าแบบมันไม่ใช่ว่าแค่เสียงเนาะการขับขี่ทุกอย่าง
ใช่
ย่านต้นกลางปลายอะไรมันเปลี่ยนอยู่ละ
ครับแต่สุดท้ายท้ายสุดก็อยู่ที่คนจูนเนี่ยเนาะมันก็พูดยาก
ใช่ครับ
ครับแล้วก็ลามลงมาด้านล่างก็เป็น กลอง HPI เนาะลูกค้าเขาก็ไป custom เองใส่น็อตทองใส่อะไรแล้วก็มีตัววัดเกจ
ครับ
แล้วก็ท่อนี้ก็ไม่ก็เห็นบ่อยเนาะแต่ก็ไม่ค่อยเห็นนะทัด
ใช่ ใช่พอท่อตัวนี้เรามาใส่กับกองตัวนี้มันก็ดูโหดนะมัน
ครับแต่เสียงนี่คือบอกเลยนะ
<laughs> ลั่นมาก
เสียงนี่คือลั่นทุ่งผมบอกเลยใครบ้านอยู่แถวพี่เขาก็เหนื่อยหน่อย
ใช่ครับหวังว่าพี่เขาจะกลับบ้านไม่ดึก
<laughs> เหนื่อยหน่อยผมพูดแค่นี้เหนื่อยหน่อยท่อตัวนี้
ก็เก็บงานเก็บพวกสีเราก็เก็บงานให้ได้หมด
ครับ ตอนทำเครื่องเราก็ สามารถ customize ได้อีกเลยแล้วแต่ลูกค้าเลย
ครับ
แต่แนะนำว่าสีอะ Pantone น่าจะเป็นดำทองแดงอะไรงี้ง่ายๆดีกว่า <laughs> ถ้าเกิดเป็นม่วงอะไรอาจจะแบบต้องยากนิดนึง
ยากหน่อยมันเฉดสีมันมีหลายเฉดเนาะม่วงม่วงคนเราไม่เท่ากัน
ใช่ใช่ แดงด้านแดงเงาแดงทรายแดงอะไรอีกใช่ไหม
ใช่ครับ แต่สีก็สามารถมาบอกเราได้แล้วก็ทำให้ได้
ครับ มาคุยกันได้ ครับแล้วก็มีเห็นขาหลังแกเนาะก็เอาเป็นของ Runstock
ของเราก็สามารถใส่กับปั๊มได้ทุกรุ่นเนาะขนาด108
ครับ100 800มีหมด
ใช่มีหมดก็ตัวนี้ก็จัดลงตัวมี spacer เราด้วย ใช่ครับก็สามารถใส่ได้หมดเนาะ ทั้งจานแต่งจานเดิม
คือเรา set bush กับน็อตแต่งเผื่อแบบลูกค้าเขาอยากเป็นจาน oversize เป็นอะไรเรา custom ได้หมด
ใช่ครับ ได้หมดเลย
ครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ฮะช่วงหลัง Öhlins เหมือนเดิม
ครับ
อันนี้ตัวไหนอะเจ
ตัวนี้ก็
77779เอ้ย 779 778เอ้ยแต่นั้นสายดำ
ใช่ครับ ไม่ใช่ ไอ
อันนั้นมันเป็นสายดำไม่ใช่
ตัวนี้น่าจะเป็น HD 044
044
ใช่ครับ
044สายเงิน
ใช่ก็สำหรับคนชอบเนาะมันก็จะมีแตกต่างกันนิดหน่อย
ครับ
เรื่องความสายจะเป็นโชว์สายถักหรือว่าจะเป็นสายแบบ blackline คือตอนเนี้ยเราก็สต็อกทุก
ครับ
part เลย ก็สามารถมาติดตั้งได้ พร้อมขาจับตรงรุ่น
ใช่ อันนี้ก็เป็นขาจับตรงรุ่นเลยมั้งเนี่ย
ใช่ครับขาจับตรงรุ่น
นี่ไงก็มีคำว่า Öhlins
ใช่ครับ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับรถแรงแล้วกันสะบัดต้องมีอีกแล้วเนาะ
ความปลอดภัย
เพราะตอนนี้ที่ร้านกันสะบัดก็มีแทบครบทุกรุ่น
ใช่ครับ ตัวนี้ก็เป็น steering damper จาก Öhlins นะครับ
ครับ
ก็พร้อมขาจับจาก Runstock ก็คือติดตั้งได้เลย cam ของเราก็มีแทบทุกขนาดเลยนะก็คือใส่ได้ทั้งชุดหน้าเดิมชุดหน้าแต่ง จะเป็นแต่งยี่ห้ออะไรก็ได้ขนาดกี่มิลขอแค่บอกเราเราจัดเซตให้ได้หมดเลย
ครับ ใช่
เซตนี้ก็ไม่แพงนะ 25,000 นี่ถือว่า
25,000
รวมกับ Öhlins แล้วก็ได้เป็น ของใหม่ซึ่งรับประกัน2ปี
ครับ
มีปัญหาก็คือแจ้งเราได้เลย
ก็ครบเนาะคันนี้ตอนแรกลูกค้าบอกว่ามาทำแค่เครื่องแต่กลายเป็นว่าโอ้โห
ใช่ ใช่คือลูกค้าก็แต่งมาประมาณหนึ่งละ
เต็ม ครับ
แต่ให้เรามาเก็บ detail รายละเอียดให้
ใช่ใช่แต่คือแกแบบนานๆทีมาเนาะก็
ครับ
ผมว่าแนะนำว่าถ้าเกิดลูกค้ามีงบหรือว่า
ไหนๆก็มาแล้ว
อยากมาคุยก่อนก็ได้เพราะเราก็มีหลายหลายท้ายราคาแต่ก็คือแนะนำว่าถ้าเกิดมาก็คือเตรียมทำไปเลยดีกว่าเนาะ
ทำไปเลยทีเดียวจบๆจะได้
เพราะรถมันแต่งทีเดียวอ่ะมันไม่ได้เหมือนแบบ
ครับ
ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ
ใช่ ก็คันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้
ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องเจสตาร์ทให้ดู
ได้ครับแล้วก็ฝากด้วยนะฝาก Runstock อย่างลูกค้านี่ก็อยู่ลาวเนาะ ship รถมาก็คือลูกค้าต่างประเทศอ่ะ
ครับ
ก็คือสามารถติดต่อมาทาง Facebook หรือว่าทาง IG อะไรได้เลยติดต่อเพื่อนัดหมายคือของเราอ่ะเราจะเน้น
ครับ
ระบุสเปคมาก่อนถ้าของเรามีส่งรถมาได้เลยรับประกันว่าอย่างคันเนี้ยตามกฎหมายมันจะมีบอกว่าอยู่ในไทยได้กี่วัน
ครับ ถูกต้อง
คือเราสามารถ fix ให้เสร็จสิ้นภายในวันนั้นได้แล้วส่งกลับโดยไม่ผิดกฎหมายนะ
ครับ
โอเค คร่าวๆคันนี้ก็ประมาณนี้ก็ฝากติดตามทาง Facebook
ครับ
อยากได้อะไรทักได้เลยทางในเว็บไซต์ร้าน Runstock คือตอนนี้ก็สามารถจ่ายแบบ QR code จ่ายผ่านบัตรใช่ได้หมดเลยแล้วก็ทาง
รูดบาท
Shopee Lazada ช่วงนี้ก็โปรดุเดือดตรงนี้ก็ สะดวกทางไหนทุกช่องทางขอแค่เป็น Runstock ก็ ซื้อได้หมดเลย
ครับใช่
ยังไม่มีของปลอมมาเลียนแบบเนาะก็คือ
<laughs>
<laughs> ยังไม่มีเว็บไซต์ปลอมอะไรมาเลียนแบบก็คือสามารถ
อ่า
ทักมาหรือจะ make sure ก็คือทักในเพจอีกทีได้
ครับ ได้หมด
ได้หมดโอเค
โอเคประมาณนี้
ประมาณนี้คันนี้ก็ จัดเต็มเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังตรงนี้เลยเดี๋ยว
อ่า
ฟังเสียงกันนะครับ
ลั่นทุ่งฮะ บอกเลยลั่นทุ่ง อันนี้ขนาดยังไม่เบิ้ล
Benjamin stacking like bricks on the block. Every penny got legs running straight to my sock. Cash rules the game, I'm the dice in the pot. Broken piggy banks, not a Lambo's my spot. Flip the numbers midnight to morning. Bank alert scream, wealthy's reborn. And from